สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครู chanai นะครับ ก็จะมาสอนพวกเราเกี่ยวกับระบบของเชื้อเพลิงในรถจักรยานยนต์นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่สองของหน่วยที่สี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเชื้อเพลิงหรือน้ำมันที่ใช้ในการทำให้จักรยานยนต์นั้นขับเคลื่อนได้นะครับ เรามาดูกันนะครับนะนะครับ การทำงานของระบบเชื้อเพลิงในจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับนะครูขอขอเรียกสั้นๆว่ามอเตอร์ไซค์ละกันนะครับ ก็เริ่มจากถังน้ำมันนะครับ ก็เป็นถังที่ใช้ในการเก็บนะน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ในการที่ทำให้มอเตอร์ไซค์เราวิ่งไปได้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ หรือภาษาใหม่ก็เรียกว่าแก๊สโซฮอลนะครับ เก้าสิบเอ็ด แก๊สแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า นะครับนะ หรือบางทีอาจจะใช้ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า อะไรก็แล้วแต่มอเตอร์ไซค์นะครับ บางรุ่นนะครับ ก็เรียกง่ายๆเป็นแก๊สโซฮอลแล้วกันนะครับ เก้าสิบเอ็ด หรือว่า เก้าสิบห้า นะครับนะ เราก็บรรจุใส่ไว้ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนะ ซึ่งมันก็จะมีก๊อกมาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ มีก๊อกน้ำมันนะ ก๊อกน้ำมัน แล้วก็สุดท้ายไปที่คาร์บูเรเตอร์ ก่อนที่มันจะส่งเข้าไปในตัวเครื่องอในตัวห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับนะอ่ะเรามาดูตัวแรกก๊อกน้ำมันนะครับ ก๊อกน้ำมันเห็นไหมครับ ก๊อกน้ำมันนี้จะติดตั้งอยู่ใต้ถังของน้ำมันเชื้อเพลิงนะของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ติดตั้งอยู่ใต้ถังแล้วก็จะมีท่อส่งไปยังคาร์บูเรเตอร์นะครับ ท่อที่ต่อไปยังคาร์บูเรเตอร์นะครับ ตัวก๊อกนี้จะเป็นอัตโนมัตินะครับ จะเป็นอัตโนมัติ แต่ก็สามารถปิดเปิดได้นะครับ โดยใช้ปุ่มนี้กดเข้ากดออกนะครับนะถามว่าก๊อกตัวนี้อยู่ที่ไหนนะ มันก็อาจจะซ่อนอยู่ใต้เบาะหรืออยู่ในตัวเครื่องที่เราสามารถที่จะมองเห็นได้ง่ายนะ บางทีก็ซ่อนไว้เลย มองไม่เห็นก็มีก็มีเป็นบางรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก๊อกตัวนี้เป็นตัวที่นำน้ำมันจากถังนะครับ แล้วก็จะส่งต่อไปให้คาร์บูเรเตอร์นะ แต่ถ้าคาร์บูเรเตอร์มันไม่ดูดเข้ามา ไม่ดูด ไม่มีอะไรครับ ไม่มีการดูดน้ำมันเนี่ย มันก็จะปิดวาล์วไม่ให้น้ำมันไปยังคาร์บูเรเตอร์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก๊อกตัวนี้เสียนะพูดง่ายๆมันก็จะส่งน้ำมันไปยังคาร์บูเรเตอร์ตลอด ก็จะเกิดการ น้ำมันท่วมนะครับน้ำมันท่วมนะนะก็สตาร์ทติดไม่ได้สตาร์ทติดยากกันเอง นะครับเพราะฉะนั้น นะก๊อกตัวนี้ก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่านั่นแหละอย่างที่ครูบอกคือเป็นตัวส่งน้ำมันไปยังคาร์บูเรเตอร์ นะครับ อ่ะต่อไประบบที่สำคัญอีกอันนึงก็คือไส้กรองอากาศ นะไส้กรองอากาศนั้นนะในมอเตอร์ไซค์นั้นทำหน้าที่กรองฝุ่นเล็กๆนะครับไม่ให้เข้าไปทำร้ายหรือว่าทำให้เครื่องยนต์นั้นสึกหรอนะครับแล้วก็ลดเสียงดังในการ ดูดอากาศ หรือว่าในการดูด ไอ ดี เข้าไปนะครับมันจะมีเสียงดังฟูฟูดฟูดอะไรประมาณนี้นะ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะลดไอตัวตัวตัวหม้อกรองอากาศนี่จะลดเสียงดังลงไปได้ นะครับแล้วก็ป้องกันอากาศหรือว่า ท่อไอเสียควันไอเสียเข้าไปใน ระบบเผาไหม้อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำหน้าที่อยู่สามอย่างป้องกันฝุ่น ลดเสียงดัง ของการดูดอากาศ เข้าไปห้องเผาไหม้ แล้วก็ป้องกัน ควันไอเสียที่ถูกขับออกไปเนี่ยย้อนกลับเข้ามาในเครื่องอีกนะครับนี่คือหน้าที่ของ หม้อกรองอากาศนะครับหรือว่า air filter นะครับ หม้อกรองอากาศนั้นจะเป็นแบบเปียกนะแบบเปียกไม่ใช่เอาน้ำใส่นักเรียนนะเขาจะใช้น้ำมันเครื่องนะครับในการชโลมพอหมาดๆนะครับถ้ามันสกปรกเราก็จะใช้พวกน้ำมันก๊าซโซฮอล์นั่นแหละ เทใส่ภาชนะแล้วเอาหม้อกรองตัวนี้ไปขยำขยำเพื่อให้ฝุ่นออกไป จากนั้นก็ชโลมด้วยน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่งก็สามารถใช้งานได้ ต่อไปได้อีกนะครับแต่ว่าถ้ามันเริ่มสึกเริ่มอะไรต่างๆก็ต้องเปลี่ยนนะครับนักเรียน นะเพราะว่าไส้กรองอากาศนั้นมีความสำคัญต่อเครื่องยนต์ นะเกิดมีฝุ่นเข้าไปเนี่ยทำให้เครื่องยนต์เราสึกหรอได้ง่ายนะครับ นะครับในส่วนของคาร์บูเรเตอร์นะครับการทำงานของมันนะครับ เห็นไหมครับก็จะประกอบด้วยถังน้ำมันก๊อกน้ำมัน นะแล้วก็คาร์บูเรเตอร์นะครับ นะส่วนเบนซินใน เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ในจักรยานยนต์ก็คือทำหน้าที่เก็บแล้วก็จ่ายให้กับเครื่องยนต์ในอัตราส่วนที่พอเหมาะ นะครับมันจะถูก ดูดเข้าไปผ่านคาร์บูเรเตอร์และผสมกับอากาศในอัตราส่วนที่พอเหมาะ ในการที่จะจุดระเบิดนะครับ นะส่วนถังน้ำมันเบนซิน หรือว่าถังแก๊สโซฮอล์นั้นจะถูกติดตั้งอยู่เหนือคาร์บูเรเตอร์ นะครับอยู่สูงหน่อยเพื่อให้มันไหลลงไปใช้หลักการการลักน้ำไหลลงไปนะครับ นะ เอาเลย เลยอ่ะ เหมือนเดิมเนาะเอามา โอเค คาร์บูเรเตอร์นะครับแล้วก็ระบบฉีดของน้ำมันนะครับตัวคาร์บูเรเตอร์นั้นนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาลักษณะเงี้ยนะครับ นะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้คือเป็นหัวฉีดนะครับในการควบคุมการ ไหลเข้าไหลออก นั้นของน้ำมันได้นะครับแต่ปกติก็จะไม่มีตัวเซ็นเซอร์ควบคุมตัวนี้นะครับก็จะมีเห็นไหมครับท่ออากาศเข้าตรงเนี้ย นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยปลายตรงเนี้ยเป็นท่อสีทองทองเนี่ยจะเป็นส่วนที่ ต่อมาจากก๊อกน้ำมันนะครับนะส่วนอีกปลายด้านหนึ่งของคาร์บูเรเตอร์ก็จะสวมกับตัวเครื่องยนต์นะครับต่อตรงเข้าเครื่องยนต์เลยนะครับในส่วนเนี้ยตรงเห็นตรงเป็นลิ้นตรงเนี้ยมันสามารถปิด ปิด เปิดมากเปิดน้อยได้โดยผ่านคันเร่งที่เราต่อจากคันเร่งที่มือหมุน นะครับตัวเนี้ยถ้าเราปิดถ้าเครื่องเบาก็จะปิดลงมาแต่ถ้าต้องการให้มันเร็วแรงก็บิดแรงฝานี่ก็จะเปิดเยอะ อากาศก็จะเข้าไปในเครื่องยนต์หรือในคาร์บูเรเตอร์เยอะมันก็จะดูดน้ำมันมาเยอะ นะครับมันก็สามารถทำให้รถเร็วรถวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของคาร์บูเรเตอร์ นะครับ ในตำแหน่งเดินเบาในตำแหน่งเร่งสุดนะอย่างที่ครูพูดไปเมื่อกี้ครับเดินเบาฝาตัวนี้จะปิดลงมาเปิดน้อยนั่นเองอากาศก็เข้าไปได้น้อย นะครับเครื่องยนต์ก็ทำงานเบาแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเร่งคันเร่งนะฝาตัวนี้จะถูกเปิดขึ้นไปเยอะขึ้นนะอากาศเข้าเข้าไปได้เยอะขึ้นนะครับการทำงานของเครื่องยนต์ก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ครับในส่วนที่เป็น ระบบหัวฉีดหรือว่า อี ซี ยู นะครับกล่อง อี ซี ยู ตัวเนี้ยนะครับเป็นกล่องสมองกลนั่นเองนะครับติดตั้งอยู่ภายในเครื่องมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆนั่นแหละนะครับเพื่อที่จะควบคุมการฉีดน้ำมันการใช้น้ำมันให้ประหยัดให้คุ้มค่าจริงๆนะครับเลยมีระบบหัวฉีดขึ้นมานะครับ ทีนี้มลพิษของ ท่อไอเสียแล้วก็เสียงของ จักรยานยนต์นะครับ นะในกฎหมายแล้วเขาระบุไว้ที่ ไม่เกินเจ็ดสิบเดซิเบลนะครับเจ็ดสิบเดซิเบล นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ทำหรือว่าดัดแปลงท่อที่มีเสียงดังนะครับก็อาจจะถูกปรับนะถูกจับปรับได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เมื่อเรามีมอไซค์มาเราก็อย่าไปดัดแปลงมันให้สภาพเดิมๆดีที่สุดนะครับ ทีนี้เครื่องยนต์สี่จังหวะมันมีอะไรบ้างที่เป็น ที่เป็น เรียกว่ามลพิษนะมลพิษนะก็ การที่จะกำจัดนะมลพิษในเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับก็คือต้องใช้ ท่อเสียงเองนะครับมันก็จะมีข้องอท่อพักแล้วก็ท่อเก็บเสียง นะครับนะซึ่ง สี่จังหวะนั้นนะครับจะเก็บเสียงได้อะไรครับเบาที่สุดนะเสียงเบาที่สุดนะครับเงียบเสียงเงียบ นะครับเสียงมันจะเงียบนะครับก็เกิดจากการใช้ท่อพักการใช้ข้องอการใช้ท่อเก็บเสียง นะครับ นะในในมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนจังสองจังหวะนะครับสองจังหวะนั้นก็จะคล้ายๆกับสี่จังหวะแต่ว่าเสียงก็จะดังกว่า นะครับเสียงจะดังกว่านิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันทำงานในรอบที่แรงที่เร็วกว่านะครับนะมันเหลือแค่สองจังหวะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเสียงอาจจะดังกว่าแล้วก็ใช้น้ำมันสิ้นเปลืองกว่า นะครับแต่ว่าให้กำลังที่สูงขึ้น นะครับ ให้กำลังที่สูงกว่าสี่จังหวะนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็จบนะครับ การ ระบบ เชื้อเพลิงในมอไซค์ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ